สวัสดีค่ะ มาพบพี่น้องชาวยูทูบ มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าคือเดิมเด้อจ้าเนาะ มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำแนวทางเลขรัฐบาลมาฝากคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ใกล้แล้วเนาะจ้า มื้ออื่นก็ขอให้โชคดีสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้ออื่นจ้า ก่อนที่ไปพบกับเลขก็ขอให้ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า ยามคลิปยายไพศรีมาคลิปหน้าก็สิได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า 30 ธันวาว่าซั่นจ้า เพิ่นบอกว่าบน 4 กับ 1 ว่าซั่นจ้า เน้น 4 เพิ่นก็ให้ 481 451 414 เน้นๆ เนาะจ้าเนาะ โชคดีปีใหม่จ้า ต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้ลูกน้ำเค็มเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ให้ 114 510 930 14 10 30 ข้างล่างเพิ่นก็ให้ 82 เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นก็บอกว่าให้ด้วยใจเนาะจ้าเนาะ บนล่างวันที่ 30 ว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ให้ 58 68 78 ว่าซั่นเพิ่นว่า 62 72 70 ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นก็บอกว่าเลขประมูล 30 ว่าซั่น จั่งว่ามันว่าเจ๊ฟองเบียร์ว่าซั่น เลขของเจ๊ฟองเบียร์เนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 95 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ล็อก 100 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้า ล็อกบน 4 ว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ให้ 42 49 สามตัวเพิ่นก็มี 742 749 ล็อกล่างเพิ่นก็ให้ 9 เนาะจ้าเนาะ ก็ 91 และ 97 ว่าซั่นจ้า ต่อไปเลยเนาะจ้า สุดใจว่าซั่นจ้า เจ้านี้เพิ่นก็ให้มาบนล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นก็ให้ 31 32 81 82 ขอให้โชคดีเฮงๆ เด้อจ้า ต่อไปเลยเนาะจ้าเนาะ อันนี้คนล่าฝันเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ให้บอกว่าล่างตรงๆ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นก็ให้ 80 82 85 เนาะจ้าเนาะ โอ้ย แอดมัก 85 เด้อจ้า งวดนี้ข้างล่าง 8558 เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คนปีมะว่าซั่นจ้า 30 ธันวา เพิ่นก็ให้ชุดสามตัวตรงโต๊ดว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็มี 304 386 684 306 ซั่นจ้า ชุดสองตัวบนว่าซั่นจ้า เพิ่นก็มี 86 84 06 04 ชุดสองตัวล่างเพิ่นก็มี 69 63 99 93 เนาะจ้านะ ต่อไปเลยนะจ้า อันนี้รวยร้อยล้านชุดสะบัดชัยว่าซั่นเนาะจ้า ชุดนี้ก็เข้าดูอยู่เนาะจ้า เลขเจ้านี้จ้า เพิ่นก็มี 14 17 54 57 34 38 64 68 เนาะจ้าเนาะ ขอให้โชคดีเด้อสุคนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า อันนี้คนสุราษฎร์เนาะจ้าเนาะ หวยคนสุราษฎร์ เพิ่นก็ให้บนมามี 634 872 541 903 แล้วก็มี 32 71 20 48 เนาะจ้า ข้างล่างเพิ่นก็มี 19 64 36 81 94 14 แล้วก็ 73 เน้นๆ หนักๆ เนาะจ้าเนาะ ขอให้โชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อจ้า ต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นก็ว่าเด่นล่างว่าซั่นจ้า เขยเหนือ ต้อนรับปี 64 เด้อจ้าว่าซั่น ก็มี 49 79 แล้วก็ 19 เนาะจ้าเนาะ เขยเหนือจ้า อันนี้ต่อไปเลยเนาะจ้า เพิ่นก็ว่าบน 4 53 53 982 28 ล่างเพิ่นก็มี 45 กับ 92 เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นก็ว่าถนนสายบางนาตราดว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นก็ให้เข้าสามตัวก็ฮอดก็เข้าอยู่เนาะจ้าเนาะ 30 ธันวาว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ให้มา 631 432 122 86 แล้วก็ 64 เนาะจ้าเนาะ ยายไพศรีก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะ ก็ขอให้สุคนโชคดีปีใหม่เด้อจ้า เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งช่องยายไพศรีเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า